สวัสดีค่ะ แอดวานเองนะคะ ก็ episode นี้แอดวานจะมาเล่าตอนที่ 30 ค่ะ ต่อของซีรีส์จีนสนุกสนุกเรื่องตำนานเก้าสกุลนะคะ เริ่มตอนที่ 30 เนี่ยก็คือท่านประมุขแห่งไปเซียว เดินผ่านไปค่ะ ทุกคนที่ยืนอยู่บริเวณลานเนี่ย ต่างก็พากันทำความเคารพเธออย่างนอบน้อม ซึ่งก็รวมไปถึงท่านแปดแล้วก็ฟู่กวานด้วยเช่นกัน พวกเขาทั้งสองคนนะคอยสังเกตการอยู่นะคะ ระหว่างท่านประมุขและท่านผู้พิทักษ์ภายในห้องโถง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไปในทางที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ ท่านประมุขนั้นไม่ชอบชาวฮั่นแล้วก็ไม่พอใจที่ท่านผู้พิทักษ์เลือกชาวฮั่นมาเป็นพลส่งขบวนศพขององค์ชาย จนถึงขั้นสั่งให้ผู้ติดตามของตนลงมือสังหารชาวฮั่นที่ยืนอยู่บริเวณลานเหล่านั้นให้หมดเลย แต่คำสั่งของท่านประมุขก็ไม่อาจสำเร็จได้เนื่องจากถูกขัดขวางโดยท่านผู้พิทักษ์ ซึ่งท่านผู้พิทักษ์ก็ได้กล่าวกับท่านประมุขไปอย่างแข็งกร้าวว่า ชาวฮั่นพวกนี้ถูกเลือกมาเพื่อเป็นพลส่งขบวนศพ จะฆ่าพวกเขาไม่ได้ นอกเสียจากท่านประมุขต้องการเพิกเฉยต่อคำเตือนของพระเจ้างั้นหรือ การตายอย่างกระทันหันขององค์ชายเป็นเพราะการขาดความเอาใจใส่ในส่วนของท่าน ทางเดียวที่จะทำลายคำสาปนี้คือการทำพิธีฝังศพองค์ชายที่หุบเขากินคน เพื่อระงับโทสะของพระเจ้า นอกจากว่าท่านประมุขอยากให้เกิดโชคร้ายกับพวกเรา งั้นหรือ คำพูดของท่านผู้พิทักษ์ก็ทำให้ท่านประมุขรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก แต่เนื่องจากความเชื่อว่าสิ่งนี้คือความต้องการจากสวรรค์ จึงทำให้เธอไม่สามารถตอบโต้อะไรได้และยอมถอยกลับไป พร้อมกับผู้ติดตามทั้งหมดของเธอ ซึ่งหลังจากที่เธอเดินออกจากห้องโถงไปแล้วนั้น หัวหน้าคนงานก็ได้เดินเข้ามาหาท่านผู้พิทักษ์เพื่อรับคำสั่งจากอีกฝ่ายว่า งานที่มอบหมายให้ไปทำนั้น เอ็งต้องทำให้ได้นะ โดยที่เมื่อหัวหน้าคนงานรับคำสั่งแล้วเดินจากไปแล้วนั้น ท่านผู้พิทักษ์ก็ได้คิดในใจเพียงลำพังว่าท่านประมุขผู้นี้ ซือห่วยฉานจะไม่มีวันได้กลับมาที่นี่อีก ทางด้านของท่านแปดและฟู่กวานพวกเขาได้ทำตามคำสั่งของหัวหน้าคนงานว่าให้ทุกคนนั้นกลับไปพักผ่อนเสียก่อน แต่เมื่อทั้งสองมาถึงหน้าที่พักก็ต้องประหลาดใจ เพราะพวกเขาได้พบกับคนกลุ่มหนึ่งที่ดูมีร่างกายกำยำแข็งแรง ดูอันตรายราวกับมือสังหาร คนกลุ่มนั้นเดินผ่านไปโดยไม่สนใจพวกเขาเท่าไรนัก ทำให้ท่านแปดและก็ฟู่กวานรีบเข้ามานั่งยังเตียงนอนเพื่อพูดคุยกันถึงกลุ่มคนที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ ฟู่กวานพูดกับท่านแปดว่ามองแวบเดียวเนี่ยบอกได้เลยว่าพวกเขาไม่ธรรมดาไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน ท่านแปดก็ตอบว่านั่นนะสิใครจะไปคิดละว่าที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เช่นเดียวกันเริ่มแรกเนี่ยเรามาที่นี่ก็เพื่อจะมาตามหาพ่อพระ ใครจะไปคิดว่าพวกเราจะต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องยุ่งยากนี้แทน ฟู่กวนจึงถามท่านแปดต่อว่านี่ท่านแปดคุณวางแผนจะทำอะไร ท่านแปดก็ตอบว่าแต่เดิมนั้นความขัดแย้งภายในไปเซียวเนี่ยไม่เกี่ยวกับพวกเราเลย แต่คนฝ่ายโฝเยี่ยตั้งใจที่จะเบี่ยงประเด็นไปทางอื่น เราไม่รู้เลยว่าเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับท่านประมุขอย่างแน่นอน ฟู่กวานจึงพูดขึ้นว่าท่านประมุขงั้นหรือ ดูท่าว่าต้องยอมรับการเดินทางครั้งนี้แล้วล่ะ การเคลื่อนขบวนศพเป็นเพียงโอกาสเดียวที่จะเข้าใกล้ท่านประมุขในตอนนี้ ท่านแปดไม่ต้องห่วง คุณจะปลอดภัยอย่างแน่นอน ท่านแปดจึงตอบว่าผมรู้ว่าฝีมือของคุณสูงส่ง เพียงแค่เหตุการณ์เนี้ยมันน่าสงสัยแล้วก็มีกลิ่นตุตุ ผมแค่ไม่เข้าใจว่าท่านผู้พิทักษ์นั้นวางแผนจะทำอะไรกันแน่ คนเหล่านั้นที่เราเห็นตรงทางเข้าเมื่อกี้ เราควรจะต้องตรวจสอบเขาหน่อยนะ ในเวลาต่อมาเนี่ยทั้งสองคนก็ได้ไปหาเจ้าอ้วนเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเจ้าอ้วนนั้นก็ได้ให้คำตอบแก่พวกเขาทั้งสองคนว่า ผมรู้แค่ว่าท่านผู้พิทักษ์เป็นผู้นำในการหานักฆ่าจำนวนหนึ่ง สิ่งที่ผมเดาก็คร่าวๆพอๆกับที่พวกคุณคิดนั่นแหละ ท่านผู้พิทักษ์ต้องการที่จะใช้โอกาสนี้ฆ่าท่านประมุขซะ นี่เป็นแค่ก้าวที่ไม่จำเป็น เมื่อเร็วๆนี้มีพายุฝนฟ้าคะนองอย่างหนักที่หุบเขากินคน สภาพแวดล้อมอันตรายโคตรๆ ตราบใดที่ท่านประมุขเข้าไปในหุบเขาเนี่ย เธอไม่มีทางมีโอกาสรอดแน่ๆ แต่ถ้าหากว่าท่านประมุขผู้นั้นรอดกลับมาได้ ทุกคนก็จะถูกฆ่าหมดไม่เหลือ ท่านแปดจึงพูดขึ้นว่าเนี่ยผู้พิทักษ์ท่านนี้คิดการไว้หมดแล้วนี่ว่า เหมือนกับว่าเขาตั้งใจไว้แล้วที่จะฆ่าท่านประมุข และเขาทำอย่างเปิดเผยซะด้วย จริงสิ นายบอกว่าองค์ชายถูกฆ่า เขาถูกฆ่ายังไงหรือ เจ้าอ้วนก็ตอบท่านแปดว่า อันเนี้ยผมไม่รู้จริงๆ เล่ากันว่าท่านประมุขผิดศีลธรรม มันเป็นคำเตือนจากสวรรค์นะ ท่านแปดจึงพูดขึ้นว่า ทุยไร้สาระทั้งเพ ทำให้เจ้าอ้วนได้พูดต่อว่าเนี่ยผมรู้ว่าคุณสองคนมีฝีมือสูงมาก แต่นักฆ่าเหล่านี้เต็มไปด้วยจิตวิญญาณของปีศาจ ผมคิดว่าทันทีที่เข้าสู่หุบเขาได้ พวกเขาต้องมีการเคลื่อนไหวแน่ๆ ไม่มีใครหรอกอยากเข้าไปที่หุบเขากินคน เมื่อถึงเวลานั้นแล้วคุณสองคนน่ะจะต้องแสดงไปตามสถานการณ์นะ หนีได้ก็หนีเลย อย่าทิ้งชีวิตไว้เปล่าๆปรี้ๆซึ่งท่านแปดและฟู่กวานเองก็รับปากนะคะ จากนั้นเนี่ยพวกเขาทั้ง3คนก็นั่งกินดื่มต่อกันด้วยความครื้นเครง ที่อีกด้านหนึ่งค่ะด้านเมืองฉางซาเนี่ยลูกน้องของเฉินผีก็ได้มารายงานให้เฉินผีรู้เกี่ยวกับเรื่องของฮั่วซานเหนียงว่าเธอได้ออกจากเมืองไปแล้วอย่างลับๆ ซึ่งหลังจากที่ได้ยินเรื่องนี้เฉินผีนั้นก็สามารถรับรู้ได้ในทันทีว่าฮั่วซานเหนียงต้องพาเอ้อเย่หงออกจากเมืองไปด้วยอย่างแน่นอน เฉินผีจึงรีบร้อนที่จะออกไปตามหาเอ้อเย่หง แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ก้าวเท้าออกไปจากนอกประตูบ้าน ลู่เฉียนจินก็เดินทางมาพบเขาเสียก่อน ลู่เฉียนจินถามเฉินผีว่าคุณจะไปไหน เฉินผีตอบว่าตามเอ้อเย่หง ลู่เจียนฉินจึงถามต่อว่าพบเอ้อเย่หงแล้วหรือ เฉินผีก็ตอบอย่างประชดประชันว่าเพราะแผนการอันชาญฉลาดของหัวหน้าลู่ที่ใช้การยั่วยวนล่อลวงเอ้อเย่หง ผมเห็นว่าคุณถูกพวกเขาตลบหลัง ตอนนี้เจ้าบ้านหัวพาเอ้อเย่หงหนีออกจากฉางซาไปแล้วลู่เจียนจินจึงได้บอกกับอีกฝ่ายว่าเรื่องเจ้าบ้านหัวออกจากเมืองไปนั้นผมรู้แล้วล่ะ หล่อนไปตามหาคนที่มีฝีมือเพื่อช่วยพวกเราลงสุสานทำให้เฉินผีตอบว่านอกจากเก้าสกุลน่ะไม่มีใครมีฝีมืออีกแล้วล่ะ หัวหน้าลู่เชื่อเรื่องนั้นด้วยหรือ เฉินผีพยายามที่จะออกไปตามหาเอ้อเย่หงต่อไป แต่เขาก็ถูกลู่เจียนชินห้ามไว้ โดยที่ลู่เจียนชินเนี่ยได้ให้เหตุผลว่าในหัวเฉิน ถ้าเจ้าบ้านหัวหนีไปชั่วข้ามคืนแล้ว แล้วคุณตามไปตอนนี้เห็นว่าคงจะไม่ทันหรอก อย่ารีบร้อนนักเลย มาวางแผนระยะยาวกันดีกว่า จากนั้นลู่เจียนชินก็ได้ให้เฉินผีเนี่ยเข้ามานั่งคุยภายในบ้าน ซึ่งเขาได้กล่าวกับเฉินผีต่อว่า ผมรู้ว่านายหัวใจร้อนที่จะตามหาจางฉีซาน แต่คุณน่ะต้องไม่ทำตัวตาบอดนะ คนที่ผมส่งไปตามรายงานกลับมาแล้วว่า พวกเขาเนี่ย ยังไม่พบร่องรอยใดๆของอินชิงเย่อแล้วก็จางฉีซาน นั่นก็หมายความว่าพวกเขาอาจจะยังอยู่ดีและยังไม่ได้กลับไปเป่ยผิง โลกที่ยิ่งใหญ่ใบนี้ ถ้าหากพวกเขาอยากซ่อนจริงๆแล้วก็คุณไม่มีทางหาพวกเขาพบหรอก เฉินผีจึงได้ถามลู่เจียนฉินว่างั้นหัวหน้าลู่หมายความว่าอย่างไร ลู่เจียนฉินก็ตอบว่า รอกระต่ายใต้ต้นไม้กัน ตราบใดที่เรายังมีสิ่งที่จางฉีซานต้องการ ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าเขาอะจะไม่มาหรอกใช่ไหม เฉินผีจึงถามว่าคุณจะบอกว่าสุสานโบราณนั่นนะหรือ ลู่เจียนชินตอบว่าจางฉีซานเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดจากสุสานนั่นต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการในนั้นแน่นอน ถ้าเราลงสุสานอีกครั้งและหามันพบใยเราจะต้องกลัวว่าจางฉีซานจะไม่มาปรากฏตัวต่อหน้าเรา ใช่ไหมล่ะ เฉินผีจึงได้ถามอีกฝ่ายหนึ่งว่าแล้วเจ้าบ้านหัวล่ะ หัวหน้ารู่มีแผนอย่างไร ลู่เจียนชินจึงตอบเขาด้วยน้ำเสียงอันเยือกเย็นว่าถ้าเจ้าบ้านหัวแปรพักไปหาเอ้อเย่หงจริงๆแล้วก็งั้นในบรรดาเก้าสกุลเนี่ยในเมื่อเราแทนที่ท่านสี่ได้เราก็แทนที่ท่านเจ็ดได้เหมือนกัน ตัดภาพมาที่ฝั่งของท่านแปดและฟู่กวานขณะนี้พวกเขาทั้งสองคนได้ร่วมเดินทางมากับขบวนส่งศพขององค์ชายแห่งเผ่าไปเซียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในระหว่างที่เดินทางนั้นก็เกิดฝนตกหนักเป็นอย่างมากทำให้การเคลื่อนขบวนศพค่อนข้างเป็นไปได้ยากลำบากและท่านแปดเองก็ได้สังเกตเห็นว่ามือสังหารที่ท่านผู้พิทักษ์ส่งมานั้นเริ่มมีท่าทีเหมือนจะกระทำการบางอย่าง เขาหันไปบอกกับฟู่กวานเพื่อที่จะได้ระวังตัวกันไว้ขณะที่เดินทางกันอยู่นั้นจู่ๆท่านประมุขก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแล้วก็รีบสั่งให้ทุกคนติดตามเธอไปอย่างรวดเร็วโดยที่จะต้องคอยอารักขาศพขององค์ชายเอาไว้ด้วยพวกเขาทั้งหมดเดินมาจนถึงทุ่งหญ้าท่ามกลางหุบเขาแล้วก็ได้พบกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่กำลังร่ายรำท่ามกลางสายฝนราวกับทำพิธีกรรมบางอย่าง ท่านประมุขและคนในเผ่าหยุดดูชาวบ้านกลุ่มนั้นครู่หนึ่ง หลังบริเวณพุ่มไม้ไม่นานนักพวกเขาก็เริ่มออกเดินทางต่อซึ่งก่อนจะไปนั้นท่านแปดและฟู่กวานก็ได้ยินชาวฮั่นสองคนที่เป็นพลขบวนส่งศพคุยกันว่าช่างเจ็บปวดจริงๆที่เฮยเซียวและไปเซียวเป็นศัตรูกันพวกเรามาเจอชาวบ้านเฮยเซียวได้ยังไงกันอีกฝ่ายก็ตอบว่าเงียบเถอะน่าตรงนี้เป็นเขตของชาวเฮยเซียวนะ และที่แห่งนี้ก็เต็มไปด้วยกับดักทั้งนั้น เราจะปลอดภัยกว่าถ้าตามพวกเขาไปถ้าเราถูกจับได้แล้วก็เราไม่มีทางรู้เลยว่าจะตายยังไงรีบไปกันเถอะหลังจากที่ได้ยินแบบนั้นท่านแปดจึงหันไปพูดกับฟู่กวานว่าต้องขอบคุณชาวเหยเซียวที่ปรากฏตัวทันเวลานักฆ่าพวกนั้นต้องลงมือไม่ได้แน่ๆว่าไหม ฟู่กวานก็ตอบว่าพวกเราอะถูกขัดจังหวะโดยชาวบ้านเหยเซียวแต่พวกชาวบ้านจากเหยเซียวก็ไม่ได้มาดีเช่นกัน ท่านแปดจึงพูดขึ้นว่าใช่แล้วล่ะ การปรากฏตัวของชาวเฮยเซียวเนี่ยเป็นแค่เรื่องแปลกเล็กน้อยจริงๆ หรือพวกเขาจะมาเพราะท่านประมุข ฟู่กวานเลยตอบท่านแปดว่าเป็นไปได้มาก มาคอยดูกันต่อไปเถอะ จากนั้นท่านแปดและฟู่กวานก็รีบเดินทางตามพวกชาวไปเซียวต่อ โดยที่ระหว่างทางนั้นฟู่กวานก็ได้ช่วยเหลือคนแบกศพคนหนึ่งที่เดินสะดุดล้ม ด้วยเท้าท่วงท่าที่สง่างามและผิวไหวของฟู่กวานนั้น ก็ทำให้ท่านประมุขสามารถรับรู้ได้ทันทีเลยว่า เขาต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ เธอจึงได้สั่งให้ผู้ติดตามคอยจับตาดูฟู่กวานและท่านแปดเอาไว้ แล้วพวกเขาทั้งหมดก็ออกเดินทางต่อไป จนมาถึงที่บ่อน้ำแห่งหนึ่ง และได้พบกับศพของชาวเฮยเซียว หลายคนที่นอนลอยอยู่ในบ่อน้ำ ชาวฮั่นกลุ่มหนึ่งที่เป็นพลส่งขบวนศพก็ตกใจมากที่เห็นเช่นนั้น พวกเขาจึงรีบวิ่งหนีนำหน้าคนอื่นๆไป ตามมาด้วยท่านประมุขและผู้ติดตาม จากนั้นก็เป็นมือสังหารที่ได้กำชับกันเองในกลุ่มไว้ก่อน จะไปว่าเนี่ย ให้คอยจับตาดูท่านประมุขอย่างใกล้ชิด และสุดท้ายก็เป็นท่านแปดกับฟู่กวานที่ตามหลังคนอื่นๆอยู่สุดท้าย เมื่อเดินทางมาได้สักพัก พวกเขาทุกคนก็ต้องหยุดเดินเพราะไม่สามารถเดินต่อไปได้ เนื่องจากมีหมอกควันปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณ บรรดาชาวเผ่าและชาวฮั่นต่างก็พากันตื่นตกใจและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขานั้นคิดว่าสิ่งนี้ต้องเป็นฝีมือของภูตผีปีศาจแน่ๆ แต่ท่านแปดก็ไม่เชื่อในเรื่องพวกนี้ก็ได้ออกมาแล้วก็อธิบายให้กับพวกเขาฟังว่า ชาวเหยเซียวเหล่านั้นเนี่ยใช้เวทมนต์คาถา พวกเขาควบคุมจิตใจของคุณอยู่ แต่ว่ามันน่ะมาจากสัญลักษณ์3-8แบบของฟูซี ทุกอย่างเนี่ยคงที่แม้ว่ามันจะแตกต่างกันก็ตาม ผมแก้ปัญหานี้ได้แน่นอน จากนั้นเขาก็ทำท่าคุ้นคิดอะไรบางอย่างอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อว่า สงครามมืดและสว่างกับไฟใต้พิภพ มองหาความมืด สัญญาณของการถูกคุกคาม หลีกลี้ ดีเอ้ย ฟู่กวานจึงถามเขาว่าหมายความว่ายังไงครับปาเยี่ย ท่านแปดจึงตอบว่ามันก็หมายความว่าตามทางน้ำไปนะสิถึงแม้ว่าในตอนแรกนั้นท่านประมุขและคนอื่นๆจะไม่ยอมเชื่อท่านแปด แล้วก็ไม่ยอมไปทางน้ำอย่างที่ท่านแปดบอก แต่ด้วยการเกลี้ยกล่อมและวาทศิลป์ของท่านแปดนั้น ท้ายที่สุดทุกคนก็ยอมเสี่ยงแล้วก็เดินตามพวกเขาไป จนสามารถหาทางออกจากม่านหมอกแห่งนี้ได้ท่านแปดและฟู่กวานนำทางคนอื่นๆต่อไปจนถึงบ้านร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกเขาก็ตั้งใจว่าจะใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่พักค้างคืน โดยในระหว่างที่ทุกคนกำลังแยกย้ายกันพักผ่อนตามอัธยาศัยนั้น ฟู่กวานและท่านแปดก็ได้มานั่งรวมกับกลุ่มชาวฮั่น โดยที่ชาวฮั่นนั้นต่างก็พากันกล่าวขอบคุณพวกเขาที่สามารถนำทางให้ออกมาจากม่านหมอกหนาจัดเหล่านั้นได้ ท่านแปดจึงกล่าวตอบด้วยความนอบน้อมว่าไม่เป็นไรน่าไม่เป็นไร ชาวฮั่นคนหนึ่งก็พูดต่อว่าสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นรอบๆหมู่บ้านนี้ไม่สงสัยเลยว่าทำไมถึงเรียกว่าหุบเขากินคน ผมเคยได้ยินว่าชาวเฮยเซียวส่วนใหญ่เป็นปีศาจ วันนี้เราได้เจอผีเข้าให้แล้วแน่ๆ ท่านแปดได้ยินแบบนั้นก็ตอบทันทีว่าไร้สาระน่ะ ผมได้ยินเรื่องผีมาเยอะแล้ว มีใครได้เห็นสักครั้งหรือยัง จะบอกอะไรให้นะ โลกนี้มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่เสแสร้งเป็นผีและเป็นเทพ ชายคนหนึ่งจึงถามเขาต่อว่าแล้วถ้าไม่ใช่ผี ชาวเฮยเซียว พวกนั้นจู่ๆจะหายไปได้ยังไงล่ะ แล้วก็มาตายที่นี่ด้วยนะ นั่นน่ะ เราเห็นเองเลยนะ ท่านแปดจึงได้ตอบเขาไปว่า สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ บางครั้งเนี่ยดวงตาของเราก็หลอกลวงเราได้เช่นกัน ยังไงก็ตามพวกเราไม่ได้เจอผีใดๆในวันนี้หรอกนะ มิเช่นนั้นน่ะ พวกเราคงออกมาจากหนองน้ำนั่นไม่ได้มันเป็นแค่เรื่องแปลกเล็กน้อยของชาวบ้านเหยเซียวที่ปรากฏตัวกระทันหัน เกรงว่าพวกเขาอาจจะเคลื่อนไหวอะไรอย่างอื่นอยู่ ขอให้ทุกคนจงระวัง คำพูดของท่านแปดที่ดังไปทั่วห้องทำให้ผู้ติดตามของท่านประมุขถึงกับหันไปพูดกับเธอว่าท่านประมุขไม่ต้องห่วงครับ ชาวเหยเซียวเหล่านี้อาจจะไม่ได้มุ่งมาที่เรา ดูท่าพวกเขาแล้วอาจจะกำลังจัดพิธีอะไรบางอย่างอยู่ท่านประมุขเองก็ตอบว่าแต่ 2-3 วันที่ผ่านมานี้ไม่ใช่วันเฉลิมฉลองนี่นา นอกจากนี้มันช่างบังเอิญซะจริงที่พวกเขาเนี่ยพบเจอเราโดยที่ไม่รู้ตัว ทันใดนั่นเองก็มีเสียงกระดิ่งดังลั่นขึ้นมาภายในห้อง โดยคนที่นำกระดิ่งนั้นออกมาก็คือท่านแปดนั่นเอง ทำให้ทุกคนรวมถึงท่านประมุขต่างพากันตื่นตกใจและคิดว่ากำลังมีอันตรายแต่ไม่นานนักท่านแปดก็พูดขึ้นว่าพวกคุณน่ะสงบใจลงหน่อยได้ไหม ผมไม่ได้กำลังวางกับดักอยู่หรอกหรือ มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องกังวลขนาดนั้นด้วย ทันทีที่พูดจบท่านแปดก็เดินไปยังประตูแล้วทำการผูกกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกับดักในการจับคนภายนอกที่เข้ามาข้างในห้องนี้ และเมื่อตกกลางคืน ขณะที่ทุกคนภายในห้องกำลังนอนหลับไหลอยู่นั้น จู่ๆก็มีงูตัวหนึ่งเลื้อยลอดผ่านช่องประตูเข้ามาหาท่านประมุข โดยที่ด้านนอกนั้นก็ได้มีชาวบ้านเหยเซียวจำนวนหนึ่งกำลังเตรียมตัวที่จะบุกโจมตีเข้ามาด้านใน แต่หลังจากที่พวกเขาบุกเข้ามาแล้วนั้นก็ต้องพากันประหลาดใจ เพราะพวกเขาไม่พบใครอยู่ด้านในเลยแม้แต่คนเดียว แต่สิ่งที่พวกเขาพบนั้นกลับเป็นแสงไฟประหลาดแล้วก็บรรยากาศที่แสนจะน่ากลัวราวกับว่าในห้องนี้มีผีสิงอยู่ชาวบ้านเหยเซียวตกใจมากแล้วก็หวาดกลัวอย่างมากจนต้องวิ่ง หนีกันไปอย่างไม่คิดชีวิตซึ่งหลังจากที่พวกเขาออกไปแล้วท่านแปดฟู่กวานชาวฮั่นและชาวปายเซียวก็ได้เดินออกมาโดยที่ท่านแปดนั้นได้พูดกับคนอื่นๆอย่างมั่นใจว่าอย่างที่ผมบอกไว้ผีเป็นเรื่องโกหกเหลวไหลทั้งเพสิ่งเหล่านี้เป็นแค่กลเล็กๆน้อยๆตอนที่ผมท่องเที่ยวรอบโลกเมื่อก่อนเนี่ย มัน คือภาพลวงตาทั้งนั้นแต่ว่าชาวเหยเซียวนั้นเชื่อในเรื่องภูตผีปีศาจแล้วก็เล่นไม่ซื่อนั่นจึงเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาตื่นตกใจ จบตอนที่30แล้วนะคะโอ้โหท่าน8กับฟู่กวานออกเดินทางตามหาโฝเยี่ยกับ ชิงยั่วของพวกเรานะคะก็เดี๋ยวต้องคอยดูว่าตอนหน้าตอนที่31จะได้พบกันไหมหรือว่าต้องรอนะคะออกไปอีกแล้วชิงเยี่ยเนี่ยพาพระเอกของพวกเราไปที่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันต่อรักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ